เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Limbo กันนะครับ part นี้ก็จะเป็น part ที่ 5 กันแล้วนะ ก็มาต่อจาก part ที่แล้วนะครับ part ที่แล้วเรา ก็ตายไปหลายรอบเลยนะครับผมเจอกับดักต่างๆมากมายเลย ก็มาดูกันต่อดีกว่าว่า part นี้เราจะ เอาตัวรอดได้หรือเปล่านะโอเคครับไปลุย มาครับผม จะเจออะไรอยู่ข้างหน้าก็ไม่รู้นะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเป็นดอกไม้เรืองแสง แต่ว่ามีแมงวันตอมเต็มเลย โอเคครับ ไปดีกว่าเราอย่าไปยุ่งมันเลย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยหนอนเหรอ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยตกใส่หัวเฮ้ยโอ้ยโอ้ยเดินเองเลย เวละเวละเวละ เฮ้ย เอาโดนอะไรเนี่ย โอเคมันเดินกลับมาแล้ว อ๋อมันโดนแสงสีขาวนะครับผม โอ้ยมันบังคับสมองเราเนาะ ทำให้เราเดินไปข้างหน้าเองนะครับ เอาอ๊บเกือบไป เฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ยเดี๋ยว โอ้ยแสงอยู่หน้าเดี๋ยว อึ๊บนี่โอ้โห เอาผักโอเค สงสัยต้องจำ part ก่อนหน้านี้ได้ไหมครับ ไอ้หนอนไอ้ตัวที่มันดักอยู่ข้างบนเนี่ย มันสามารถกินหนอนบนหัวได้นะครับผม โอเคเราค่อยๆดันไป อึ๊บโอเค โอเคหนอนหลุดไปละ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย แหม อึ๊บ ไม่มีอะไรเนาะอ๋อหนอนมันกลัวแสงนะครับผม ต้องระวังมากกว่านี้เนาะ เฮ้ยอะไรข้างหน้าน่ะ เฮ้ยอะไรเดี๋ยว มันทำอะไรได้ อ๋อโยกได้โยกได้ เดี๋ยวก่อนนะขอลองก่อนนะครับผม มันเป็นฟันเฟืองอ่ะ โยกมาทางนี้ล่ะ ทำอะไรไม่ได้อ่ะเดี๋ยว เหมือนเป็นทางรถไฟเลยนะ เฮ้ย อะไรอ่ะเดี๋ยว เหมือน คล้ายๆกบนะครับมันจะทำ มาวิ่งหนีเลย เดี๋ยวไปดีกว่าอย่าไปยุ่งกับมันเลย เรากระโดดถึงไหมเนี่ย โอเคถึง ถึงเราทำอะไรได้ <laughs> ทำอะไรไม่ได้ มันต้องหนีอะไรมาแน่เลยเดี๋ยวนะ ข้างบนนี่เป็นทาง มี เอา ทางล่างนี่ตกไปได้ปะเนี่ย เอาขึ้นไม่ได้ โอเคมีถอนไม้อยู่ แล้วเราจะไปยังไงอะ ไต่ไม่ได้เนาะ ขึ้นก็ขึ้นไม่ได้อึ๊บ อ๋อนี่เชือก ใช่ไหม ไม่ใช่ เออนี่ไง <laughs> โอ้ เอาแล้วทำอะไรได้ โอเคไล่ไปไล่ไล่ เอาอ๋อโอเค โอเคไอ้ตัวนี้มันมาวิ่ง อ๋อปั่นไฟนี่เอง โอ้โหฝนตกซะงั้น เออเครื่องทำฝนเหรอเนี่ย ไปครับไปไปไป อ๋อ น้ำเต็มตรงนั้นแน่เลยเดาเอานะครับ โอ้ยนี่ไงท่อน้ำ นี่ไงท่อน้ำท่อน้ำ ปึ๊บน้ำไหลโอเค น้ำลด อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเข้าใจละ ต้องเอาไว้ตรงกลางๆสินะ โอเค อึ๊บ อึ๊บ ได้อยู่หรือเปล่า น่าจะได้อยู่นะ ไป อึ๊บโอเคถึงแล้ว เราจะมีอะไรข้างหน้า เดี๋ยวนี้เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อึ๊บ เจอน้ำดำ เวนกรรม นี่ก็เป็นพื้นเอ้าหลุด <laughs> โอเคเจอน้ำดำก็ให้ ไต่ขึ้นไปไต่โอเค โอเคเข้ามาในบ้านนะรู้สึก ไปสไลด์ อึ๊บ อุ้ย เดี๋ยว โดนน้ำได้บ้าง ทำไมมันมีไออย่างเงี้ย โอเคโดนได้โดนได้ ดันไปไหนแล้วครับ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ โอ้ปุ๊บปุ๊บรอด้วยรอด้วยเกือบตาย เอาเวละเวละเวละเอา ไม่คิดว่าน้ำมันจะขึ้นสูงขนาดนี้เนี่ย จมน้ำตาย ต้องเอากล่องมาด้วยครับผม มันต้องใช้ประโยชน์อะไรสักอย่างเดี๋ยวนะ โอเคเอาไปตรงนี้ก่อน รู้ละ เพราะว่า สังเกตดูจากตรงนี้นะครับผมนั่น โอ้ข้างบนมีหนาม ดีนะเราขึ้นมาสำรวจก่อน ตรงนี้มีกระได พอเราดึงน้ำขึ้นมา กล่องมันก็จะลอยมาทางนี้นะครับเราต้องอยู่บนกล่องนะ โอเคเดี๋ยว ดันมานี้นิดนึง โอเค ต้องใช้ความไวอีกแล้วไป เฮ้ยเดี๋ยว อึ๊บพุทโถเอ้ย <laughs> โอ้ยตายง่ายจังเลยอ่ะ เอาใหม่นะครับผม แม่ มันใช้คีย์บอร์ด ไม่ได้ดังใจเดี๋ยวนะ ค่อยไปทีละ step ครับ ใครบอกว่าเกมนี้ยากง่าย ไม่ง่ายเลยเนี่ย มันต้องมาแก้ไขปริศนาเยอะแยะเลย ไป ไป โอเคกล่องมาแล้วไปกระโดดล้อ เฮ้ยกล่องก็เอ็น หนามมันเริ่มเลย อึ๊บไปครับ ไปดีกว่าไปรีบ เฮ้ยนี่ไง ไม่ได้ ฮึบโอ้โหกล่องมันรั่วแล้วน่ะ หนัดน้ำมา โอเคเดี๋ยว นะ ไอ้ทุน เดี๋ยวนะทุน โอ้ไม่ทันละ ต้องเอาทุ่นไปไว้ตรงนู้นนะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ยากเหมือนกันนะเนี่ย เรียบร้อยจมน้ำตาย <laughs> โอเครู้แล้วรู้หลักการแล้ว มันเด้งขึ้นมาเราต้องรีบปิดเนาะ ปึ้ง โอเค เอาเวรกรรม ไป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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเค โอ้โห โอเคลอยลอยลอย เฮ้ยเดี๋ยว balance กัน อึ๊บไปไปไป โอ้เจอแสง โอเคไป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  โอ้โหกว่าจะรอด <laughs> แม่เล่นเอาเหนื่อยเลย อ๋อเจอสับคันโยกอีกแล้ว puzzle นี้ ขอลองก่อน ปึ๊บ โยกไปโยกมา ต้องใช้ความคิดนะเนี่ย อึ๊บโอเคผ่าน อันนี้ไม่ยาก เฮ้ยข้างหน้านี่หนอนมันเนี่ย ยากอีกแล้วอะ เหยียบได้โอเคเหยียบไปเลยแล้วกัน นั่น โอ้โห เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวขอลองลงไปข้างล่างดูก่อน <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวสำหรับ part นี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเอาไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน part ต่อไปนะครับ ก็โอ้โหมีความยากระดับ หนึ่งเลยทีเดียวนะครับผมเกมนี้ โอเคครับ ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย